คุณแม่ที่ประจำเดือนขาด 2 เดือน ถ้านับการตั้งครรภ์ก็จะประมาณ 8 สัปดาห์ หรือว่าท้อง 2 เดือนนั่นเอง ปรากฏว่าไปอัลตราซาวด์แล้วนะคะ ไม่เจอตัวเด็กในถุงการตั้งครรภ์อยู่ในมดลูก เอ๊ะ สิ่งที่เราจะนึกถึงได้คิดถึงได้เนี่ยมีอะไรได้บ้างนะคะ คุณหมอจะไม่ฟันธงทันทีนะคะ ว่าไม่ได้ท้องหรือว่าท้องอยู่แต่เป็นท้องลม หรือว่าแท้งไปแล้ว คุณหมอไม่ฟันธงแน่นอนสำหรับการท้องอ่อนๆ 8 สัปดาห์นะคะ แล้วยังไม่เจอทารกในครรภ์ สิ่งที่คุณหมอจะต้องทำก็คือคุณหมอจะนัดอัลตราซาวด์ซ้ำนะคะ ประมาณ 2-3 สัปดาห์ เพื่อ ให้มั่นใจเพื่อให้แน่ใจว่าเอ๊ะคุณแม่จำประจำเดือนผิดไหมนะคะสำหรับการตั้งครรภ์ 8 สัปดาห์จริงไหมนะคะหรือคุณแม่ตั้งครรภ์ท้องลมหรือเปล่านะคะ เห็นแค่ถุงการตั้งครรภ์เล็กๆเองอะไรเงี้ย เพราะปกติ 8 สัปดาห์เนี่ยก็จะเริ่มเห็นทารกนะคะอยู่ในถุงการตั้งครรภ์แล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นรูปร่างนะคะ ที่ยังไม่ได้ชัดเจนยังไม่ได้เห็น สีหน้าแขนขาอะไรชัดเจนยังเป็นตัวอ่อนเล็กๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นถุงการตั้งครรภ์แต่ยังไม่เห็นตัวเด็กตัวทารกเนี่ยคุณหมอจะต้องนัดอัลตราซาวด์ซ้ำอย่างแน่นอน ซึ่งคุณหมอก็จะนัดประมาณ 2 สัปดาห์ ระหว่างนี้ถ้าคุณแม่มีการปวดท้องหรือว่ามีเลือดออกก่อนที่คุณหมอนัด แนะนำว่าต้องมาพบคุณหมอมาอัลตราซาวด์ก่อนนั่นเองค่ะ